เปิด ใครอะ ใครอะกดรับนะ มา กินอะไรอะอุ้ย สดุดีจันทราใต้แสงโคม สกิน เออ
や。うん。や。
星と親
อืม
無事今日
อืม
星と親。
เล่นเลยแล้วกันนะ
もうちょっと左。
ทางซ้ายเหรอ
そこはもうちょっと右。
อ่ะไปทางขวา
うん。いい感じ。
ครับ
もうちょっと左。
อ่ะไปทางซ้าย
そこはもうちょっと右。
อ่ะ
うん。いい感じ。
เฮ้ยน้องอยู่ตรงนั้นนี่ว่า
もうちょっと左。
อ่ะ
そこはもうちょっと右。
อ่ะขวา
うん。いい感じ。
ครับน้อง <laughs> ไปทำอะไร
もうちょっと左。
ไปแล้ว
そこはもうちょっと右。うん。いい感じ。
อ๋อ นี่ไง
なんだ？
อันนี้บรรยากาศแบบดูแปลกไปนะเธอกำลังตกแต่งซึ่งดอกไม้อยู่งั้นเหรอคอลัมบีน่า
珍しい。花畑を飾り付けてるのか？
ううん。
หรอไม่หรอก
この子たちが。
แต่เป็นพวกเจ้าหนูเนี่ยแหละ
この子たちって
ประมาณเนี่ย
月齢？
จันทราเหรอ
そう。
ใช่แล้วล่ะ
この石は
เมื่อเห็นอย่างนี้ดูดซับแรงจันทราขัน
空脇を吸収すると
จะเปล่งแสงอ่อนๆออกมา
かすかに光を放つの。
ผู้จันทราชอบมันมากเลยล่ะ
この子たちは
อืม
これが大好きなんだよ。
なるほど。
อ่า
それで石を床に置いて遊んでるのか。
ความก้อนหินลงบนพื้นแล้วก็เล่นกับมันเหรอ
こっち来て。
อันนี้สิ
お？
อะ นี
おお、
่
高いところから見ると絵に見えるんだな。
อ๋อมองจากที่สูงแล้วเป็นภาพเลย เหมือนขาดก้อนหนึ่งนะ
石が足りないみたいだね。
เหมือนจะไม่พอนะ
もう少し集めてくる。
แต่ไปเก็บมาเพิ่มละกัน
え、今から出かけるのか？
อาจจะไปเก็บแล้วเหรอ
うん。
อืม
月明かりがよく届く場所があって、
ฉันรู้จักที่ที่ไม่เลวที่แห่งหนึ่ง ที่นั่นมีแสงจันทร์สาดส่อง
こういう石がたくさん取れるんだ。
และมีหินแบบนี้เต็มไปหมดละ ไปเป็นเพื่อนไหม
いいの？
อุ้ยดีหรอจะดีหรอ
じゃあ多めに取ってこようぜ。
มันไปเก็บเพิ่มอีกหน่อยละกันเราก็อยากจะเห็นภาพที่สมบูรณ์เหมือนกันแหละ
どんな絵になるか楽しみだな。
โอ้โห อืม
結構取れたな。
น่าจะพอแล้วละมั้งรู้สึกเหมือนเก็บมาได้รู้สึกเหมือนเก็บมาได้เยอะเลยอ่ะ
これで十分じゃないか。そろそろ戻ろうぜ。
กลับกันเถอะจะไปให้ภาพนั้นไม่สมบูรณ์ไม่ได้นะ
絵を完成させないとな。
เฮ้ยใครอ่ะ เอาน้องร้องทำไมอ่ะ
まずい、
เอามีคนมารีบซ่อนตัวเร็ว
誰か来るぞ。早く隠れろ。
เอาน้อง
ここはどこ？
เอาน้องหลง
お母さん、
เอาโอค่าฟังแล้ว
お家に帰りたいよ。
หนูอยากกลับบ้านเออ
草月のこのやつみたいだな。
หรือมันจะเป็นเธอจะเป็นลูกหลานยันทาน้ำค้างแข็งนะ
迷子か？
หลงทางเหรอเดี๋ยวฉันไปช่วยเขาเอง
いいの？
จะดีเหรอ
何言ってるんだ、当然だ
ใช่จะเห็นแบบนี้แล้วจะอยู่เฉยได้ไงแล้ว
ろ。
草月の子は
ฉันจำได้ว่าลูกหลานยันทาน้ำค้างแข็งระแวงคนต่างถิ่นมาก
よそ者に強い警戒心を持ってるはず。
ดึกขนาดนี้แล้วแถมบนหัวของเธอก็ไม่มีเขามงกุฎ
こんな時間に頭に角のない人から声をかけられたら、
ถ้าเขาตกใจกลัวจนวิ่งหนีแล้วก็
かえって怖がって逃げちゃうかも。
そうかもしれないけど、
นั่นสินะแต่จะปล่อยให้เขาไว้แบบนั้นก็ไม่ได้เหมือนกันนี่
ほっとくわけにもいかないだろ。
うん。
อืม
ついてきて。
ตามมาสิ
え？
อ้าวเดินปกติซะงั้น โอ้ อืม อุ้ย
これは？
อืมนี่มันอะไรกันน่ะ
綺麗。
สวยจัง
これで帰れるはず。
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะ
なるほど。
อ่า หินที่เขาเก็บตามทางจะนำไปนำทางกลับไปหอจานน้ำค้างแข็งทีนะ
石を拾いながら歩けば草月の里にたどり着けるわけだな。
ถึงโคลัมบิน่าจะบอกว่าตัวเองไม่อยากถูกมองว่าเป็นเทพเจ้าแต่ก็ยังช่วยเหลือคนที่กำลังยากลำบากอยู่ดี
あ、でも絵の方は。
แง่แต่ถ้าเป็นภาพแบบนี้ภาพนั้นก็จะ
大丈夫。
ไม่เป็นไรหรอก
絵は後で完成させればいいから。
ค่อยทำให้มันกลายเป็นภาพสมบูรณ์ทีหลังก็ได้ล่ะ
人が自分たちの家に帰るところを
แต่ชอบที่คนเจอทางกลับบ้านกลับไปยังที่ที่พวกเขาควรอยู่มากกว่านะ
見るのが好きなの。
โอ้จบเลย อุ้ย โอ้เดี๋ยว รับได้นี่อีก6 วัน What the Oh my god น้องอยู่ไหมอ่ะ เอ้ย
探してた？昔。はあ。
เออ อุ้ยเอางามไส้แล้วทีนี้ เออ งามไส้แล้วทีนี้โอ้ อีก7 วันค่อยมาเล่นต่อ ทำไรอะทีนี้ ทำไรดีอะทีนี้ ทำไงดีอะทีนี้ มีอะไรให้ทำบ้าง อ๋อโอเค <laughs> กรรม โถเอ้ย วันนี้มีเท่านี้เหรอ ไม่สั้นไปไหมอะไลฟ์วันเนี้ย อ่ะเล่นก็ได้อ่ะอ่ะ เล่นดีไหมอ่ะ เอาไปเคลียร์อะไรนะไปเคลียร์พวกนี้ก่อนนะ เนี่ย อืม เอาวันนี้เชียวๆแล้วกัน
星とし。
ไม่ใช่อันนี้
しょ。
เออ อืม ดูสิจะมีใครโผล่หัวมั้ง เออ
流れて。
<laughs>
満ちて。
เล่นเราเล่นนี่ได้อ้าว อ้าวไม่90กันหรอ ก็เสร็จผมดีเออผม90อ่ะ เออผม90นะ เออ <laughs> อ้าวพวกคุณไม่90หรอผม90นะเออ เอา ดังนั้น โอ้กด L ในแชทเลยโอ้ L ในแชทไปเลยโอ้
君のペースについていけるか。
ไม้อ๋อได้ ดูหน้าบูมได้อยู่ หน้าบูมได้อยู่ เล่นได้เล่นได้ดูนะเล่นลงมาบูมเล่นได้
移して。
じゃじゃーん、歌え、僕の名のもとに。これこそが知恵の伝道。
かかったな。
覚えたわよ。せっ
三月よ、輝け。
と、せ、
満ちて。
知識をあなたにも。
โอ้ยโอ้ย
通う
退路はない。
月を捧ぐ。移して。
世界を熱狂の渦に。
三月よ、輝け。
นี่เพิ่งเฟสแรกแล้วเนี่ย
獲物だ。
手をつなぎましょう。これこそ。
流れて新月が来る。
歌え、僕の名のもとに。じゃじゃーん。ほっ、手をつなぎましょう。知識をあなたにも。
三月よ、輝け、
โอ้
満ちて。
ช้า
移して。
โอ้โหยังช้า
や。
ช้า เดี๋ยวเล่นเองเดี๋ยว <laughs> โคตรช้าเลย โอ้มัน4-5พูดด้วย <sighs> มา อุ้ย ไม้หกไม้หก อืม
満ちて。
絶縁障壁。
新月が来る。
騒ぐな。
ล่วง แตก ก็ล่วงเดี๋ยวครับน้อง
や、移して。
掃除対象。
ต้องดิ้นนี่ เออ แหม ก็ใช้ได้นะ <coughs>
満ちて。
頭を垂れろ。
ฟิวลบ อืม เออ วันนี้มาเร็วไปเร็วนะ อันนี้แหละวันนี้ ไม่มีอะไรเยอะครับ ไปละ บ๊ายบายครับ